มื้อนี้พาพี่ๆน้องๆมาเปลี่ยนบรรยากาศการหาอยู่หากินครับมื้อนี้ผมจะมาปักเบ็ดครับผม มาเดี๋ยวมาเบิ่งอุปกรณ์ผม นี่เลยครับ เบ็ดของผมมีทั้งหมดห้าสิบหลังครับที่เอามามื้อนี้เอ่อสำหรับมื้อนี้จะเป็นการ featuring กันระหว่างเหยื่อขี้กระเดียนกับเหยื่อเขียดด้วยครับเหยื่อเขียดกะมันมีบ่หลายครับผมก็เลยต้องได้เอาเหยื่อขี้กระเดียนมาเสริมนำเพราะว่าเบ็ดผมมันมีห้าสิบหลังครับซึ่งมื้อนี้เอามาแบบบ่ค่อยนั่นปานใด ไปครับผม เดี๋ยวเวลามันจะค่ำไปกว่านี้ มาฮอดแล้วก็หาจับจองหม่องใส่เลยครับเดี๋ยวมันจะค่ำไปก่อน นี่แหละครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลง ผมจะไปทางไหนดีน้อ เลือกยากยากครับจะไปเป็นจังใดยามใส่เบ็ดให้ผมนี่ก็ได้ นี่ละมาฝั่งนี้ก่อนเพราะว่า ผมยังบ่ทันได้เคยใส่ใส่ฝั่งนี้จักเทื่ออยู่ครับ มีฮอยคนใส่ไปนี่ ไหนดูซิ โอ้น่าจะมีแน่อยู่ละก็บ่เป็นหยังครับผมจะเริ่มจากหม้องนี้ละครับหลังแรกไป หลังแรกผมเอาเหยื่อไส้เดือนครับ เป็นการประเดิม ชึบ อุ้ย ลึกไปไหมโอเค นี่ละ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อแลง พระอาทิตย์ใกล้จะตกแล้วครับผมอีกบ่เกินครึ่งชั่วโมงก็น่าจะมืดลงมา พอได้ ส่องไฟแล้วครับ ตอนนี้ผมมีปัญหาแล้วครับ เบ็ดของผมยังอยู่ประมาณสิบเจ็ดหลัง แต่เหยื่อของผมบ่ว่าจะเป็นไส้เดือนหรือว่าเขียด น่าจะบ่พอกับเบ็ดสิบเจ็ดหลังครับเดี๋ยวผมจะลองแบ่งใส่ให้ดีๆเพื่อให้มันหมดพอดีครับ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็ใส่เบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ และเบ็ดของผมมันก็เหลืออยู่สามหลังและเหยื่อของผมมันก็หมดแล้วครับกับบุละครับกลับไปห้องบุละผมจังจะไปหาเหยื่อมาใหม่จังจะเอามาใส่ครับผมหรือบ่แน่ผมอาจจะอาจจะบ่ใส่เพิ่มก็ได้ก็จะใส่แค่ที่ใส่ไปเท่านั้นแหละครับ ก็สิได้ไปหาเหยื่อมาไว้ถ้าเปลี่ยนยามมันหล่อนมันหยังพุ่นละครับผมประมาณทุ่มสองทุ่มเขาจะมาพบมาพ้อกันไหมครับ เดี๋ยวจะมายามเบ็ดรอบแรกไปครับ ได้ปลาตัวแรกแล้วครับในระหว่างที่ผมกำลังย่างกลับไปหารถมาเบิ่งครับผม แถ่เด้ เบิ่งนี่ น้อยก็นิ้วก้อยโอ้ยนิ้วก้อย นิ้วก้อยผมพอดีละไป โอ้ยหาวคักหาวเนี่ยเบิ่งพุ่น กินจนจำเอาออกได้บ่ล่ะบาดเนี่ยโอ้ยมันเงือดแท้เนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่มแล้วครับผม ผมก็ได้มาฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วครับและก็จะได้มายามเบ็ดนั่นละในระหว่างที่ผมกลับไปกินข้าวผมก็ได้หาเหยื่อมาเพิ่มครับก็มีเหยื่อไส้เดือนครับแต่ก็ได้มาบ่หลายปานใด แล้วก็เหยื่อเขียดครับผมคุบได้มาหน่อยๆตัวนึงฮอดบ่พอสิบตัวจ้อยเขียดมันบ่ค่อยมีแหมครับคนอื่นเพิ่นก็หาคือกันเอาก็บ่เป็นหยังครับผมมีเท่าใดก็ใส่ส่ำนี้ก่อนล่ะ ไปครับอย่างแรกเป็นจังไดน้อ มีอาการบ่ หล่อนเป็นที่เรียบร้อยครับผมไอ้ใส่เงียก่อนบัดนี่ เฮ้ยหล่อนเร็วขนาดละเงียขี้กระเดียนเนี่ย นะเรียบร้อยแล้วครับ ชึบ เอ้า น้ำมันแห้งหรือว่าเบ็ดมันโกงขึ้นเนี่ย ผมก็บ่รู้นะครับว่าเสียบเสียบแบบใดมันผิดมันถูกสำหรับผู้ใดฮู้ก็เว้าให้ฟังได้เด้อครับเด้อว่าเราต้องเสียบแบบใดมันจึงจะได้ผลดี <laughs> ใส่เบ็ดมาโดนแล้วแต่ก็บ่ฮู้ครับว่าอันใดผิดอันใดถูกเด้ สักแต่ว่าจุ่มใส่น้ำอย่างเดียว <laughs> เหมือนผมจะได้ยินเสียงปลาบอนครับ ปลาบอนหรือปลาดิ้นเนี่ย มันได้ยินเสียงปลาดิ้นเลยอ่ะ มันเออ มันเบ็ดผมติด จังจังใด อุ้ยแม่นแล้วครับเอาแล้วครับ หลังแรกเลยเนี่ยนะที่ผมใส่เหยื่อเขียดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปครับ คุณเห็นไหมครับ ข้างอยู่ทั้งโคกคุณนะ อืม จะเพิ่มพูดได้หัวหน้าเอ้ยใจเย็นๆเดี๋ยวมาเคลียร์ให้แล้ว ปลาคอครับผม โอ้ ตัวแรกมาแล้วครับ ปลาคอตัวงามๆ แม่มึง คือส่งกินเลยแต่หัวหน้า เขียดผมไปใส่ เดี๋ยวปลดก่อนครับ รู้สึกว่าจะยากพอสมควรอยู่คีมกับบ่ได้เอามา เอาละครับ ได้มาแล้วครับแต้มหนึ่งสำหรับรอบนี้ปลาคอตัวงามครับ หลังนี้ปลายเปียกครับ ปลาอยู่ไสล่ะเอ้า ปลานิ่นครับ เห็นมันนะเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องไปอึ๊บ อุ้ย กำลังถอดเสียบเลยครับนี่ใส่นี่ อึ๊บมา มาจะใส่โน่นนี่เนาะ อุ้ย ปลานิ่น กินเหยื่อขี้กระเดียนครับผม แต้มสองแล้วครับอึ๊บ เหยื่อเขียดนี่จะบ่ค่อยหล่อนปานใดครับนี่ ยังอยู่คือเก่าอยู่ แต่ว่าเหยื่อขี้กระเดียนเนี่ยบ้า การันตีครับเลี้ยงหล่อนเนี่ยติด อันดับหนึ่งเลยล่ะ ใส่เหยื่อใหม่เนี่ยเป็นวาเหรียญเลยเทียบทุกหลังอ่ะ <laughs> เอาละครับผมแล้วแล้วก็มาถึงหลังสุดท้ายแล้วครับ เหยื่อบ่หล่อนครับ เบ็ด สี่สิบ เจ็ดหลังของผมกะหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือผลงานการ ยามเบ็ดรอบแรกครับผม ปลาคอกับปลานิ่นยางละโตปลานิ่นนี่เป็นผลงานของเหยื่อขี้ไก่เดียนด้วยครับส่วนปลาคอนี่เป็นผลงานของเหยื่อเขียดครับผม ได้ย่างละโตอ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ ย่างหน่อยก็ได้ปลาไปไปไปปนอยู่ เดี๋ยวจะมาเบิ่งรอบใหม่ครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมต้องไปหาซองเขียดเพิ่มก่อน เพราะว่าเขียดผมหมดแล้วครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มสี่ทุ่มยี่สิบนาทีครับ วันนี้ผมก็สิได้ทำการยามเบ็ดรอบที่สองครับผม ไปหาขุบเขียดมาจนว่าเมื่อยแอเลียได้หอดบ่พอสิบตัวครับแม่อากาศเย็นครับผม ช่วงที่ดึกๆมานี่ลมกับพัดวีวีเขียดบ่ออกเลย ไปครับ ยามรอบนี้ผมก็จะกลับของไปพักผ่อนเลยครับ มาลุ้นมาเบิ่งกันครับว่ารอบนี้ผมจะมีผลงานบ่ เอาละครับ หลังนี้มีอาการครับ ปลายน้ำเอ้ยปลายคันเบ็ดเปียกอยู่ครับผม น่าจะยังบ่ทันได้โดนนะ ต้องมีอะไรละ อยู่หรือบ่อยู่ก็ต้องมาเบิ่งกันครับผม คันเบ็ดโกงโค้งลงเลย ปลาหยังน้อน้อดึงหน่อยเนาะ อยู่บ่เนาะ คือบ่ มีอะไรดิ้น โอ้ยมันหลุดอีกแล้วติ น้ำก็เลิกบักคัก อุ้ยโอ้ยตกใจหมด มีอยู่ครับมีโตอยู่ ปลายังล่ะนี่ ปลาดุกเบิง เฮ้ย ปลากดครับ ปื๊ดปลากดไง เบิ่งครับผม อ้าย อย่างใหญ่เลยอ่ะโอ้โหผมว่ามันปลาดุก โอ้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  เบิ่งครับผม โอ้ ใหญ่คักใหญ่เนี่ย มันออกจากสระผู้รับเหมาครับ เพราะว่าฝนตกแห้งๆน้ำมันไหลลวด ไหลแบบ ลวด คันแท้ลวดลวดสระน้ำแล้วเลยไหมครับ ปลามันเลยออกมา อืม ตัวใหญ่ นะครับปลดแล้ว โอ้ยสดจะออก ปลากดเหลืองนะครับนี่โอ้ตัวใหญ่เลย เรียบร้อยครับ แต้มที่สามของคืนนี้ครับผม เป็นปลากดเหลือง <laughs> เอาอีกแล้วครับ หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับ ปลาดุกแท้ๆเลยนะเห็นเงียงแล้วเห็นเห็นเงียงแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย บ่แม่นปลาดุกครับ ปลากดอีกแล้ว โอ้ยตัวยังไงเลยอึ๊บ สวยๆเลยครับตัวนี้ ทอกันเลยมั้งนี่กับตัวเมื่อกี้นี่ อืม อย่างใหญ่เลยครับผม อุ๊ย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  อะ อุ๊ย โอ้มันก็จับยากเนาะ มันมีเงียง <laughs> เสียว เคยปักเธอเคยถือปักหลายเทียอยู่ตอนไปตกอยู่หน้าฝาย ปวดปักคัก อืมใกล้สิรุดแล้วครับผม ดีนะที่ผมมายาม รอบนี้รอบที่สอง ครับผม โอ้ยงามๆเลยครับโอ้ยสะท้อนแสงไฟ ปลากดเหลือง ตัวที่สองของคืนนี้ครับสำหรับปลากด อึ๊บตัวที่สองของรอบที่สอง โอ้ สวยๆ ผมก็ว่าผมใส่ไว้หลังหนึ่งอยู่นี่นะ มันไปทางไหนนอ เสียไปใส่บุ พี่หามเลยลงหมอ เอ้ย ขอประทานอภัยครับมันดึกแล้ว อาการเสียเสียนเริ่มกำเริบ ไหนสิมีอะไรไหม หลังนี้อ้าว ปลานิ่นอีกแล้วครับหลัง หลังเก่าหรือหลังใหม่นี่ ปลานิ่นครับผม โอ้ ตัวกำลังพอกินเลยครับทอดเสียบซ้ำนี่ ครับผม อันผมมาถึงห้องได้สักพักแล้วครับตอนแรกก็ว่าจะสรุปตอนที่อยู่ทุ่งนาให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้เบิ่งเลยแต่โทรศัพท์ผมก็ดันแบตบ่พอถ่ายวิดีโอครับมาครับผม นี่แหละครับผลงานการ ยามเบ็ดของผมสองรอบรอบหนึ่งนี่ผมได้ปลานิ่นกับปลาค่อครับปลาปลานิ่นเป็นผลงานเหยื่อขี้ไก่เดือนครับผมส่วนปลาค่อนี่เป็นเหยื่อเขียด รอบที่สองนี่ผมได้ปลากดเหลืองครับตัวบักใหญ่เลยสองตัวเป็นผลงานปลาอันไอเป็นผลงานของเหยื่อขี้ไก่เดือนครับแล้วก็ปลานิ่นตัวหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ การปักเบ็ดในค่ำคืนนี้เอาเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาจังไปลุ้นไปเบิ่งอีกรอบนึงครับตอนที่ผมไปเก็บกู้เบ็ดมาเบิ่งกันว่ารอบสุดท้ายตอนเช้านี้ผมจะมีผลงานเพิ่มอีกบ่ อ่ะครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับ วันนี้ผมก็ได้มาฮอดทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วครับผมวันนี้ก็สิมาเก็บกู้เบ็ดละครับหลังจากที่เมื่อคืนนี้มายามอยู่สองรอบได้ปลาอยู่สี่ห้าตัว <laughs> ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับการปักเบ็ดอยู่นำไร่นำนา หลังแรกเป็นไงน้อหลังแรกแหกมัน ก็สิหลอนคือเก่าแล้วเบิ่งท่า เอ้ยแม่นอีหลี หล่อน บ่ยังเกิดขึ้นครับผมหลังแรก หืม หลังนี้มีปลาติดครับ เป็นปลาดุกครับผม อืมเรียบร้อยแล้ว โอ้ ยังนิ่มๆอยู่เลยครับเนี่ย แสดงว่าเพิ่งขึ้นย่านครับดาว อืมมาบ่ทันน้อยเดียวเนาะ ปลาดุกตัวงามครับผม อืม โอ้เมืองหลังนี่ครับ ไปกินอีท่าใดคืออยู่จังสี่ เบิ่งนี่ ลอยอองลองอยู่ครับปลาคอ เออ หงึดหลาย เกือบเมียนหลุดครับผมปลาคอน้อยครับ เป็น แต้มที่สองครับสำหรับเช้านี้ เหมือนจะได้ยินเสียงปลาครับ บ่อนอยู่เบ็ดหลังนี้ละโอ้ยแม่นอีหลีแม่นอีหลี โอ้ยข้าจะดินแห้งปานนี้ต้องเป็นปลาคอแท้ๆครับ เฮ้ยยอเด้อเอ้ยยอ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  ใจเย็นๆ คือทรงตัวใหญ่แต่ละ ดินดินแห้งปานนี้คือทรงสีตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆเอาขึ้น หลังนี้ผมใส่เหยื่อเขียดด้วยครับถ้าผมจำบ่ผิดอ่ะ อืมอ้าว ปลาดุกครับผมว่ามันปลาคอ โอ้ถ้าสันรุดยากครับสนะเอา ดึงได้ละ ปลาดุกปลาดุกเพราะว่าปลาดุกถ้าติดน่ะรุดยากครับผม อุ้ยอย่างงามเลยตัวนี้ พุ่นครับ ดำปื้อ ใหญ่กว่าตัวแรกที่ได้อีกครับผม โอ้มันมาน อ่ะ นี่ครับอีกหลังหนึ่งมีอาการ ขั้นกุ้งอุ่นขาวจุนพูนอยู่ในน้ำบนปลายังบุ สงสัยจะตุยแล้วครับโอ้ยปลาคอครับผม เฮ้ยเนาะ <laughs> หญ้ามันหลายครับผม ผมก็ ยามแค่สองรอบเนาะ ห้าทุ่มสี่ทุ่มผมก็กลับ ยามรอบสี่ทุ่มแล้วผมก็กลับเลยสันเด อึบโอ้ตัวงามอยู่เด้อเนี่ย เอา หลังนี้มีอาการอีกแล้วครับ มีขั้นกุ้งคงโน่ง ส่วนหลังนี้หล่อนหล่อนแจกแซกมา มาเบิ่งหลังนี้ก่อนครับว่าปลายัง มาดึงเบ็ดลงไปสิอยู่บ่บุนี่ ชึบ บ่มีการตอบรับอะไรทั้งสิ้น โอกาสหลุดก็มีสูงครับผม อุ้ย มึนมึนมึนลุยลุย ปลายังวะ บ่ดุกกะกดล่ะครับ จังหวะนี้ แต่ว่าจะ ตัวใหญ่หรือตัวน้อยเท่านั้นล่ะ โอ้ ทุลักทุเลเสียเหลือเกินหญ้ากะยาวยาว คือบ่ดินบ่หยังมันมันไปแล้วเด้อไปทางเขาแล้วติ ตัก เอ้ยไปทางเขาแล้วอีหลีครับปลาดุก เลี้ยงอ้อยหอย หุ่น งามๆอยู่เด้อครับปลาดุกตัวนี้ อ่าไปครับผม ยามต่อบัดนี้โอ้ ได้หลายแต้มแล้วเลยครับหนักอึ้งตึงเลย ฮะ หลังนี้ มึงอาการดู โอ้ว่ามันบ่มีปลาติดครับเห็นบ่ครับ ปลากดครับผม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดีนะมันพอไปทางเขาอะ เออ พูดนะครับ ปลากดว่ามันตัวน้อยๆเด้อครับ งามๆเลยอ่ะ เอา เดี๋ยวบางหลังนี่ดูน้ำยังเปียกๆครับสำหรับปลายคันแสดงว่า แสดงว่า แสดงว่าหลุดอีหยังวะ มันหลุดแต่ตอนไหนเนี่ย ปลายคันคือเปียกๆอยู่โอ๊ย บ่เป็นหยังเอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวปลดปลาตัวนี้ก่อนครับ หามันหลุด อุ้ยไก่หลุดแล้วเด่นเนี่ยยังอยู่น้อยหนึ่ง มาครับผมตอนนี้ผมก็เก็บกู้เบ็ดเสร็จ สิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับมาครับมาเบิ่งผลงานการยามเบ็ดของผมในเช้านี้ครับผม นี่นะครับผลงานการยามเบ็ดของผมในรอบเช้า เบิ่งครับ โอ้หมานเติบอยู่ครับปลาดุกนี่ได้มาสี่ตัว ไปทางเขาเราสองตัวครับแล้วก็ยังหลอดอยู่สองตัวแล้วก็มีปลาตะเพียนครับปลานิ่นตัวหนึ่งแล้วก็ปลาคอปลาคอนี่สองตัวครับผม เป็นปลาคอหน่อยครับปลาคอตัวงามตัวหนึ่ง ก็ถือว่าน่าอึ้งตึงอยู่ด้วยนี่ น่าจะได้อยู่ครับประมาณสามโล สามโลนี่แหละมั้ง ครับผมวันนี้ผมกติกลับห้องแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะมาพบมาพอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าเนาะครับเนาะ <laughs> สวัสดีครับ